อ่ะ เดี๋ยวไปเอาเนื้อคนสวยก่อน เนื้อ นี่ เนื้อ เสือ เสือ เสือไม่ร้องไห้ นะ อันไหนเสือ เอาอันที่สวย โลเท่าไหร่ เอาโลนึง เนื้อสวยๆ เสือร้องไห้ คนกินร้องไห้เนี่ย 160